ครับวันนี้เรามาดูการซ่อมแอร์ของ Mitsubishi Pajero Sport ปี 2014 ครับ คันนี้เข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่เย็น แอร์เย็นน้อยครับ ก็เราตรวจเช็ค ระบบน้ำยาในระบบก็ เหลือน้อยครับ น่าจะมีการรั่วซึมครับ ก็เลย แนะนำให้ ลูกค้าถอดตู้แอร์มาเช็คดูครับ เพราะว่า ลูกค้าบอกว่ายังไม่เคยถอดตู้แอร์มาเช็คล้างดู แล้วก็เราเจอจุดรั่วซึม บริเวณ ท่อน้ำยาแอร์เส้นกลางเนี่ยครับ ท่อร้อนท่อ high ครับก็ มีคราบน้ำมันเกาะอยู่ก็ ตรงจุดนี้เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนท่อแอร์ให้ลูกค้า แล้วก็ลูกค้าแจ้งเพิ่มเติมว่า มีเสียงดังเวลาเปิดแอร์บริเวณคอมเพรสเซอร์ครับ ก็เราเช็คดูแล้วน่าจะเป็นที่ ชุดคลัตช์คอมแอร์เสื่อมสภาพครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการถอด คอมเพรสเซอร์มาเปลี่ยนชุดคลัตช์แอร์ให้ใหม่ครับ ก็เดี๋ยวเราจะถอดตู้แอร์ออกมา เช็คดูครับ ก็นี่คือ ขั้นตอนในการถอด ตู้แอร์ครับ ก็ประมาณนี้ ก็มาดูเลขไมล์ครับ ก็รถคันนี้ผ่านการใช้งานมาประมาณ 400,000 กิโลแล้วครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรครับ ครับก็เดี๋ยวรายการทั้งหมดเดี๋ยวเราจะ แก้ไขให้ครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการซ่อม ตอนต่อไปครับ ก็ขั้นตอนในการรื้อตู้ครับ ก็ตู้แอร์เราจะดึงออกมาฝั่งนี้นะครับ ก็เราถอดฝาปิด ออกไปแล้วครับก็นี่ตู้แอร์ก็อยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะดึง ออกมาข้างๆนี่ครับ เพื่อที่จะ เอาตู้ออกมาเช็ครั่วดูครับ เช็คสภาพว่า สภาพจะเป็นยังไง มาดูท่อแอร์ที่เราถอดมาเช็คครับก็ เนี่ยครับท่อแอร์รั่วซึมแน่นอนครับ นะครับ จุดรั่วซึมบริเวณท่อน้ำยาแอร์ ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนท่อแอร์ให้ใหม่ครับ ครับก็มาดูตู้แอร์ครับ หลังจากที่เรา ถอดออกมา ก็ ค่อนข้างตันแล้วก็เสื่อมสภาพครับ ก็เดี๋ยวเราจะเสนอลูกค้าให้เปลี่ยนใหม่ครับ สภาพแบบนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเราล้างไปก็อาจจะ รั่วได้ครับ ครับก็ลูกค้าบอกให้เราเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ได้เลยครับ ก็เรามาดูอะไหล่ ที่จะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ นี่คือตู้แอร์ใบใหม่ครับ ก็ใช้ได้ครับน้ำเทียบ แล้วก็นี่คือไดเออร์แอร์ครับ แล้วก็ expansion valve สายพานครับ ก็สายพานเดิมหมดสภาพแล้วครับ อันนี้คือหน้าคลัตช์คอมแอร์ครับ แล้วก็น้ำมันคอมเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนถ่ายให้ลูกค้าครับ อันนี้คือกรองแอร์ นี่อะไรเดิมครับ ก็เดี๋ยวทั้งหมดนี้เดี๋ยวเรา จะทำการประกอบกลับเข้าไปในรถให้ลูกค้าครับ ครับก็นี่คือหางเทอร์โมครับ เปลี่ยนใหม่เลยครับเพราะว่า อาการบางทีแอร์เป็นน้ำแข็งครับนี่คืออะไหล่แท้นะครับ นี่ของเดิมครับ อันนี้คือท่อแอร์สายกลางครับ โอเคครับ ครับก็มาดูสภาพชุดหน้าคลัตช์คอมแอร์กันครับก็ ค่อนข้างเสื่อมสภาพครับจะเห็นได้ว่า หน้าสัมผัสก็คือเป็นร่องเป็นหลุมแล้วครับ แล้วก็ลูกปืนก็ ติดขัดครับ สาเหตุที่ดังก็น่าจะมาจากลูกปืนเนี่ยครับ ลูกปืนมันฝืดมากครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขให้ครับ มาดูชุดหน้าคลัตช์คอมแอร์ใหม่ครับ นะครับใหม่ ของเดิมครับ ก็ขั้นตอนในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมครับ ก็ของเดิมก็ เหนียวข้นครับหมดสภาพแล้วครับสีเหลืองเหลืองข้นคือ น้ำมันคอมที่ผ่านการใช้งานมาเยอะแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอม ให้ลูกค้าด้วยครับ ครับก็เราได้ประกอบคอมเพรสเซอร์แอร์เข้าไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ก็ขั้นตอนในการฉีดทำความสะอาดแผงรังผึ้งแอร์ให้ครับ ครับก็ มาดูความเรียบร้อยหลังจากที่เรา ประกอบอะไรชิ้นส่วนอะไร ครบเข้าไปให้ทุกชิ้นแล้วครับแล้วก็ตอนนี้น้ำยาแอร์เราเติมเรียบร้อยอยู่ในช่วงการ test ระบบครับ มาดูค่าเกจครับก็ฝั่ง low ก็ประมาณ ไม่ถึง30ครับฝั่ง high ก็ประมาณ107 108เนี่ยครับใช้ได้ครับ มาดูงานประกอบกันครับว่า ออกมาแล้วจะเป็นยังไงก็ งานประกอบเราก็ครับ เข้าตำแหน่งเดิมทุกจุดครับ ก็อันนี้ก็ครับประมาณนี้ครับ มาดูอุณหภูมิหน้าช่องแอร์กันครับ ก็ประมาณ 8.3 ครับก็ลดลงต่อเนื่องครับ ก็เรียบร้อยครับ Mitsubishi Pajero Sport ปี 2014 เปลี่ยน อะไหล่แอร์ที่เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานครับ ก็ฝาก ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้า โทร 0899211805 ท่านใดรถแอร์มีปัญหาก็สามารถโทรมาสอบถามเบื้องต้นได้ครับ หรือว่านำรถเข้ามาเช็คที่ร้านได้เลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม